ลิงเนียน่ามารับ wave ตรงนี้ ครับโอ้แต่เขาเดินมาปิดอย่างนี้กระแทกไป2คนเทนมาลึกเหลือเกินเทนเจ็บหนักมากคิงกอรี่อัดเข้าไปสุดท้ายยังรอดโอ้โหเทนเกือบตายครับซินเนเซียมาด้านหลังตรงนี้สุดท้ายครับเก็บหมูมากไปได้ครับเป็น
เฮ้ย สวย
double kill แถมเก็บซัตโตะไปด้วยครับแมส
โอ้มี passive นะครับผมสำหรับเทนที่เมื่อสักครู่นี้โดนป้อมยิงก็ไม่ตายฮะเด้งเลือดอยู่ฮะ
ใช่ครับ โอ้พาเพื่อนได้แล้วได้ป้อมกลางไปเลยครับ
แต่ป้อมกลางมาปล่อยบาแหลกแล้วจะจบเกมหรือเปล่าสำหรับบีสปอร์ตแต่ว่าเวนอมตรงมาเข้ามาตรงนี้แต่ว่าเชลีนยิงฟรีด้านหลังต่อไปเสียคุณในบิดตรงนี้สโนเอ็นพียังเก็บตีตายได้อยู่ครับแล้วเปิดชาร์จออกมาเป็น
โอ้โห
double kill จากสโนเอ็นพีแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้สำหรับทางด้านของเออร์เราตามไม่ทันที่จะเก็บแมสได้ครับ
เรียกได้ว่าจังหวะเมื่อสักครู่ไปที่สวยครับเป็นการเปิดไฟของทางเซลลีแหละ
ใช่ครับตอนนี้ 15 นาทีผ่านไปสำหรับก็อตเลเยอร์เกิดขึ้นมาแล้วนะครับต้องดูว่าทีมไหนจะได้ไปฮะและเหมือนว่าป้อมเลนกลางนี่ปล่อยให้คีปไปตี tower ด้วยนะครับแต่
แล้ว timing ดีเหลือเกินครับช่วง
ใช่ฮะ
15 นาทีอ้าวแล้วมีคนเกิดโอ้โหมีคนเข้ามาเซนเนเซียบัตรซับซาร่าแลกเลือดไปแล้วครับ
เฮ้ยเอาแล้ว
โอ้แต่จะ contest หรือเปล่ามาคนเดียวโอ้มากันเต็มโอ้โหแล้วได้ไปก่อนแล้วครับได้แมสไปก่อนและเขาเข้ามาเหมือนกันโอ้โหกอสเลเยอร์ยังไม่ตายสุดท้ายซัตโตะตายไปก่อนบีแมสเกิดขึ้นมาอีกครั้งครับและยังไงครับโอ้เชอรีนได้ตัวหมูห้มักไปด้วยแล้วตรงนี้ยังไงบัตซี่คิกมาเรื่อยๆครับยืนค้ำอยู่และเขามาเติมกันเยอะเหลือเกินจังหวะนี้ยังไงเหลือแค่4ตัวแล้วเขาพูดได้ผิดอัดเข้าไปครับโอ้โห
มา ไป โอ โอ้จบเกม
เป็น ace ของทางฝั่ง B Sport ครับแถมได้กอสเลเยอร์ไปด้วยครับ
และตรงนี้เองบีสปอร์ตได้ทั้งก็อตเลเยอร์มาและจบเกมไปในเกมแรกนี้ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยอะจังหวะเมื่อสักครู่นี้